สำนักยุทธศาสตร์และงบประมาณ ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤษภาคมดังนี้ จัดการประชุมคณะกรรมการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นระดับจังหวัดครั้งที่สอง ณ ศาลาประชาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการและปรึกษาหารือเพื่อจัดทำวัตถุประสงค์และทิศทางการพัฒนาในอนาคตของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง เข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือร่วมกันเกี่ยวกับเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดขอนแก่น ยี่สิบ ปี เสนอญัตติต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เพื่อขออนุมัติโอนงบประมาณและแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจง งบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก งานบริหารสัญญา โครงการกู้เงินของเงินทุน ส่งเสริมกิจการองค์การบริหารส่วนจังหวัด รวบรวมและตรวจสอบข้อมูลของส่วนราชการ และโครงการพัฒนาในแผนพัฒนาท้องถิ่น เพิ่มเติมครั้งที่หนึ่ง ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เพื่อจัดทำร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจง งบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และบันทึกในระบบบันทึกบัญชีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และบันทึกในระบบบันทึกบัญชีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ออกตรวจติดตามและประเมินผล โครงการกำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำ และงานวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกตรวจติดตามและประเมินผล โครงการการใช้จ่ายเงินอุดหนุนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กรณีให้การสนับสนุนหน่วยงานอื่น ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ว่าการอำเภอชุมแพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า ออกตรวจติดตามและประเมินผล โครงการขุดลอกลำห้วยปากดาว ช่วงบ้านกุดขอนแก่น หมู่ที่ เก้า บ้านหนองขาม หมู่ที่ สิบ ตำบลคำแคน ตำบลโพนเพ็ก อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ติดตามบันทึกภาพภารกิจผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ภารกิจองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ผ่านสื่อออนไลน์ เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก ยูทูบ และเว็บไซต์องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รายงานข่าวประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นในหนังสือพิมพ์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ข้อมูลข่าวสารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ลงประกาศประชาสัมพันธ์จำนวน สิบหก โครงการ ลงประกาศจัดซื้อจัดจ้างจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า โครงการ จัดทำอินโฟกราฟิกประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นแทนตำแหน่งว่างจำนวน สอง เขตเลือกตั้ง จัดเตรียมเอกสารโครงการฝึกอบรม หลักสูตรการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ไอ ซี ที เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการองค์กร งานดูแลระบบข้อมูลกลางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และติดตามผลการดำเนินงานของส่วนราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น งานดูแลและพัฒนาระบบสารสนเทศเว็บไซต์ของสำนักยุทธศาสตร์และงบประมาณ ให้คำแนะนำแก่ผู้ใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์เมื่อมีปัญหาหรือข้อสงสัยในการใช้งาน และตรวจสอบระบบเซิร์ฟเวอร์ โดเมน เน็ตเวิร์ก ระบบต่างๆ ประชุมเพื่อกำหนดแนวทางในการพัฒนาระบบสารสนเทศของสำนักยุทธศาสตร์และงบประมาณ เข้าร่วมอบรมหลักสูตร Link Certified Advanced LAN Cabling เพื่อเพิ่มความรู้และทักษะเกี่ยวกับระบบเครือข่ายสายสัญญาณ การออกแบบติดตั้ง วิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบสายสัญญาณ พร้อมทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้าร่วมรับชมเวทีดังกล่าว การเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการรักษาความมั่นคง ปลอดภัย ไซเบอร์ ผ่าน YouTube จัดทำรายงานแผนและผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำเดือน ไตรมาสของทุกส่วนราชการเสนอผู้บริหารเพื่อพิจารณา รวบรวมและจัดทำรายงานกิจกรรม ห้า ส ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รายงานการบันทึกบัญชี และการจัดทำรายงานทางการเงินด้วยระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ ประจำเดือนเมษายน ควบคุมและตรวจสอบการขออนุญาตใช้รถยนต์ และจัดทำทะเบียนคุมน้ำมันเชื้อเพลิง ของสำนักยุทธศาสตร์และงบประมาณ